ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมในรายการ Diary Manga กันอีกเช่นเคยครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่กับกองหนังสือ1กองที่เรียกได้ว่าล้นเฟรมออกไปเรียบร้อยนั่นเองครับผมก็เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งครับผมเคยถูกเทียบเทียมทาบทามให้ว่าเป็นเสาหลักของโชเนนจัมป์ยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับผมเพียงแค่ว่าอาจจะแอบเสียดายไปหน่อยครับผมที่ว่าเนื้อเรื่องของเขานั้นไปไม่ถึงฟากฝันนั่นเองครับผมทำให้โดนตัดจบลงอย่างน่าเสียดายเป็นอย่างที่สุดเลยครับผมแล้วก็มีปมเนื้อเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยที่ทำให้ตัวของ Beelzebub เด็กพันนรกเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝันครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาชี้แจงและ analyze ไปพร้อมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็มาพูดถึงตัวรูปเล่มกันก่อนเลยครับผมก็จริงๆซีรีส์ของชุดนี้เนี่ยผมเรียกได้ว่าผมได้มานานมากเลยนะสำหรับ Beelzebub เนี่ยผมไปซื้อมาจากที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติสักปีหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดปีนั้นน่าจะเป็น 2018 มั้งครับผมน่าจะ 2018 2019 นี่แหละผมก็จำปีไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ได้มีโอกาสครับผมไปหิ้วมาครับผมเป็นแพ็คเซตเลยทั้งหมดนี้ 28 เล่มจบนั่นเองครับผม Beelzebub เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเขียนภายใต้สำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกครับผมใช้คำว่า Green Leaf Paper นั่นเองครับผมเราก็จะได้เห็นว่านี่กระดาษ Green Leaf เลยนั่นเองครับผมก็สวยงามอ่านสบายตานั่นเองเนาะตามชื่อของเขาเลย และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ Beelzebub เนี่ยเป็นตัวหนังสือที่ออกมาค่อนข้างใช้คำว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม28 เล่มนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะใช้เวลา โอ้โหวาดออกมาเขียนออกมาก็ค่อนข้างนานครับผมตอนที่ผมยังเริ่มอ่านใหม่ๆเนี่ยอาจารย์เลียวเฮแกวาดออกมาได้ตลกแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกระแสที่ถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นจากรายสัปดาห์ครับผมที่ถูกผลิตออกมาตอน1สัปดาห์เรียกได้ว่าณปัจจุบันนั้น Beelzebub นารูโตะแล้วก็วันพีซเนี่ยคือแข่งขันกันบลีชเทพมรณะด้วยครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นช่วง moment หนึ่งครับผมที่ทำให้เรารู้ว่าโชเนนจัมป์เนี่ยโอ้ค่อนข้างแข่งขันแล้วก็มีผลงานคุณภาพดีออกมาไม่ขาดสายเลยครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ Beelzebub นั่นแหละครับผมที่กำลังพูดถึงกันอยู่เนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยทุกคนรู้จักครับผมไอ้เจ้าหนูหัวเขียว Beelzebub เนี่ยครับผม เพราะว่า Beelzebub เนี่ยเราใช้คำว่าเป็นค่อนข้างเป็นตัวมังงะที่มี iconic ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยครับผมนั่นก็คือตัวละครของหนูเบลเนาะ Beelzebub ชื่อจริงๆชื่อเขายาวมากเลยนะ Beelzebub The Emperor เบล <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับผม รู้แค่ว่าแกเป็นลูกเต้าเหล่าใครที่เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลพอสมควรนั่นเองครับก็เป็นลูกของจอมมารนั่นเองครับผมสำหรับหนูเบลเนาะก็ถูกส่งมาในโลกของมนุษย์ครับผมเพื่อที่จะได้ปราบปรามครับผมเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างคงคอนเซปต์ครับผมหลงเข้ามา <laughs> แล้วก็มีนี่ครับผมตัวละครหลักก็จะเป็นโองะทัตสึมินั่นเองครับผมที่ได้เข้ามา เป็น รับตัวของหนูเบล The Emperor สักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นลูกศิษย์ไม่ใช่เป็นลูกศิษย์เป็นลูกบุญธรรมเลยครับผมโดยที่มี maid สาวครับผม ฮิลดาจังเนี่ยได้ทำการตามมาคอยปรนนิบัติรับใช้หนูเบลนั่นเองครับผมจนกระทั่งเรื่องก็เลยเถิดไปกันใหญ่ จนโดนตัดจบนั่นแหละครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายเอามากๆเลยเนาะแต่ว่าใช้คำว่าตอนจบเนี่ย คือถ้าให้เราพูดถึงตอนจบของตัว Beelzebub จริงๆเนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเหลือปมหรือทิ้งปมไว้ค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเคลียร์ไม่ขาดอะไรในลักษณะนี้ครับผมอาจจะเป็นการจบแบบโอเคแหละ ผมเชื่อว่ามันเป็นการจบแบบที่อาจารย์แกตั้งใจไว้ นึกออกไหมสมมติว่าเรามีเส้นยาวๆ1เส้นเนี่ยอาจารย์แกต้องการให้เส้นจบเนี่ยเป็นแบบนี้แหละครับผมเพียงแค่ว่าไอ้เส้นจบเนี่ยมันถูกย่นลงมามันถูกตัดแล้วมาแปะไว้สักประมาณ 70% ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวฉากจบมันสวยแต่เพียงแค่ว่ามันยังเหลือปมอีก 30% ที่เหลือที่ยังไม่ได้ถูกพูดถึงไปเนี่ยครับผมก็เลยทำให้ตัวของ Beelzebub เนี่ย อาจจะเหลือปมตรงนั้นไว้นิดหน่อยครับผมไม่ว่าจะเป็น เสาทั้ง36เสาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่ได้เห็นครบทุกตัวนู่นนี่นั่นอะไรอีกเบเฮมอธอะไรแบบนี้อีกครับผมก็เลยทำให้รู้สึกเสียดายนิดหน่อยครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านครับผมที่ได้ดู Beelzebub เนี่ย ต้องมีการศึกชิงนางเกิดขึ้นครับผม <laughs> ศึกชิงนางครั้งนี้ก็คือคุนิเอดะครับผมกับฮิลดาจังซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมครับผมว่าจะเลือกคนไหนซึ่งตัวผมก็บอกตามตรงเลยครับผมจากใจเลยก็คือคุณฮิลดาจังนั่นเองครับผม <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยนะก็คือฮิลดาจังเนี่ยแกมีบุคลิกที่อาจใช้คำว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนาะมีความเข้มเข้มขรึมขรึม ในลักษณะนี้ครับผมแกดูเป็นแม่บ้านที่คอยที่สามารถ manage หรือว่าจัดการพวกสิ่งของต่างๆหรือว่ากิจกรรมต่างๆภายในครอบครัวได้ครับผมแกดูแลทั้งโองะทัตสึมิครับผมทั้งหนู เบลเซบับนี่ด้วยเนาะ ส่วนของคุนิเอดะเนี่ยอันนี้ก็ ใช้คำว่าเป็นอาการที่คลั่งรักนิดๆหน่อยๆครับผมอาจจะเป็นเขินอายหรือว่าถ้าใช้คำว่าแม่ศรีเรือนเนี่ยสำหรับคุนิเอดะอาจจะใช้คำนิยามคำนี้ได้ตรงๆเลยนั่นเองครับผม แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับก็ โอเคเนาะเรื่องนี้เดี๋ยวผมไม่สปอยไปมากกว่าเยอะกว่านี้แล้วละกันเนาะแต่ว่าอย่างที่เราทราบครับผมว่าอันนี้ก็ต้องไปศึกชิงกันเอง <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม Beelzebub ครับผม Beelzebub จะถูกพูดถึงเนื้อเรื่องในโลกปัจจุบันนี้ครับผมที่ตัวของโองะทัตสึมิครับผมเด็กม.ปลายปี 4ป่ะเขาเรียกว่าเด็กปี1เนาะแต่จริงๆในบ้านเราก็คือมัธยมชั้นปีที่4นั่นแหละครับผมที่ได้เข้ามา เรียนในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งครับผมและแกก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักในหัวข้อของอันธพาลหรือว่าเด็กใหม่ที่เป็นลูกกี้ที่ค่อนข้างน่าจับตามองครับผม โองะทัตสึมิเนี่ยแกจะมีชื่อท่าของแกก็คือ <laughs> หมัดฝังนู่นฝังนี่ฝังนั่นของแกนั่นแหละครับผมปรากฏว่าวันหนึ่งครับผมโองะทัตสึมิได้เข้าไปเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายหรือว่าตีกันนั่นแหละครับผมถ้าบ้านเราใช้กันเนาะก็ มีเหตุการณ์ตีกันเกิดขึ้นอยู่ครับผมซึ่งโองะก็ได้ทำการกวาดเรียบเลยครับผมสำหรับเด็กเจ้าถิ่นแถวนั้นปรากฏว่าโองะแกก็ได้ทำการครับผม มองออกไปจนกระทั่งเห็นครับผมตาลุงคนหนึ่งครับผมอาแรงเดรองครับผมลอยน้ำมาก็เลย หยิบแกขึ้นมาครับผม <laughs> ปรากฏว่า ข้างในครับผมตัวของคุณลุงอาแรงเดรองเนี่ยก็ได้ผ่าออกเป็น2ซีกแล้วก็มีเด็กผู้ชาย1คนครับผม และคู่หูข้างกายของตัวโองะทัตสึมิก็จะมีฟูรุอิจิครับผม ซึ่งฟูรุอิจิเนี่ยก็เป็นบุคคลที่ใช้คำว่าคอยชงคอยเตรียมการคอยตบมุกได้เลยนั่นเองครับผมเพราะว่าแกจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่ใช้คำว่าเป็นตัวซับที่เท่มากเลยนะผมค่อนข้างชอบเขาเลยซึ่ง นี่ครับผมเราก็จะได้เห็นตัวละครหลักหลายๆตัวโผล่มาในเล่มที่1เรียบร้อยครับผมไม่ว่าจะเป็นฮิลดาจังครับผมที่มาเกี่ยวพันกับโลกของมนุษย์ครับผมกลายเป็นว่าตัวของน้องหนูเบลเนี่ยครับผมที่ถูกผ่าออกมาเนี่ยโองะแกเป็นคนเจอครับผมแกก็เลยหยิบขึ้นมาปรากฏว่าหนูเบลแกก็คิดว่าตัวของโองะหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นพ่อของเขาครับผมเป็นปาปานั่นเองเนาะก็เลยทำการทำพันธสัญญากับตัวของ โองะทัตสึมิเรียบร้อยเลยครับผมหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าหนึ่งในพันธะเนี่ยก็คือหนูเบลกับตัวของป๊าป๊าหรือว่าผู้ทำสัญญาเนี่ยห้ามห่างกันเกิน15เมตรครับผมไม่อย่างนั้นจะมีไฟฟ้าแรงสูงครับผมกระชากใส่ตัวของผู้ทำพันธสัญญานั่นเองครับก็เลยทำให้ตัวของโองะเนี่ยจะต้องคอยเลี้ยงดูหนูเบลแบบไม่ขาดสายครับผมโดยที่จะมีฮิลดาจังครับผมมารับบทเป็นคุณแม่ของหนูเบลครับผมหรือว่าเป็นเมดสาวที่คอยรับใช้นั่นเองเนาะซึ่งผมจะขอใช้นิยามคำว่าเป็นคุณแม่เลยแล้วกันเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งโองะทัตสึมิแล้วก็ฮิลดาจังเนี่ย ในนามของแกนะแกก็จะใช้เป็นคำว่า maid ของตัวหนู Beelzebub ครับผมเพียงแค่ว่าในนามของโลกปัจจุบันครับผม ฮิลดาจังของเราเนี่ย ใช้คำว่า เธอเป็นเหมือนภรรยาของโองะทัตสึมิครับผมเพราะว่า ตัวของฮิลดาจังเนี่ยก็ได้แอบ ไปพูดกับครอบครัวครับผมว่าเนื่องจากว่ามีลูกด้วยกัน1คนครับผมนั่นก็คือตัวของหนู Beelzebub ครับผมแล้วก็ ได้ทำการมาจากย้ายมาจากประเทศถิ่นที่อยู่หรือว่าก็คือเมืองหรือโลกของอสูรนั่นเองครับผมก็เลย กลายเป็นว่าครอบครัวของทาง โองะทัตสึมิครับผมเลยต้องรับเลี้ยงเอาไว้ครับผมโดยที่ในนามของฮิลดาจังเนี่ยเป็นภรรยาของโองะนั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแล้วก็สร้างสีสันความขำได้ด้วยนะ จริงๆถ้าจะให้พูดกันตรงๆเนี่ยแนวเรื่องของ Beelzebub เนี่ยเราจะใช้คำว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เป็น action comedy ก็ไม่แปลกเลยครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยที่เราพอทราบครับผมเพราะว่า rate อายุของเขาครับผมจะอยู่ที่15บวกเท่านั้นเองเนาะก็พอทราบได้ครับผมว่านี่แหละคือแนวทางของการสร้าง comic ที่เป็นโชเนนจัมป์ในสมัยก่อนนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางสายหลักของทางโชเนนจัมป์เขาเลยเนาะที่พระเอก1คนแล้วก็จะค่อยสู้กับตัวผู้ร้ายหรือว่าปีศาจต่างๆที่เข้ามายุ่งในโลกของมนุษย์นั่นเองครับผม โดยที่ณตอนนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นเนื้อเรื่องเป็นพล็อตที่ดึงดูดทั้งเหล่าสาวๆแล้วก็เด็กหนุ่มด้วยครับผมเพราะว่ามีทั้งตัวละครอย่างฮิลดาจังหนู Beelzebub เนี่ยที่คอยเอามาดึงตัวละครดึงความน่ารักของสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆท่านเนาะแล้วก็ตัวรวมถึงตัวของ โองะทัตสึมิครับผมที่ได้เข้ามาเป็นตัวละครหลักที่ใช้คำว่าเท่มากๆเลยเนาะในสมัยนั้นก็เนี่ยแหละครับผมก็เลยกลายเป็นว่าในโรงเรียนมัธยมของโองะครับผมก็เลยต้องมีหนูเบลเนี่ยคอยตามเข้าไป ในการ ใช้ชีวิตประจำวันด้วยครับผมแล้วก็จะเกิดเนื้อเรื่องต่างๆเพิ่มขึ้นหลากหลายหลากหลายครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องไปสู้กับตัวละครนู่นนี่นั่นครับผมไหนจะถึงรวมถึงพี่ชายของหนูเบลครับผมที่ได้เข้ามาในโลกปัจจุบันนี้แล้วก็สร้างสีสันนู่นนี่นั่นมากมายครับผม เอาจริงๆต้องใช้คำว่าเป็นตัวละครเป็นเนื้อเรื่องที่หลายท่านอาจจะมองข้ามไปนะแต่จริงๆผมมองว่าสนุกมากเลยโดยเฉพาะนี่ครับผมในปกเล่มที่11ครับผมจะพยายามนำเสนอเราถึงมิตรภาพที่มีอยู่ในโชเนนจัมป์ได้อย่างชัดเจนครับผมนี่ก็คือ เหล่าตัวละครครับผมที่เอาจริงๆผมก็แอบงงอยู่นะว่ามันทำไมมันเชื่อกันได้ไงนะก็คือหนูเบลเนี่ยหรือว่าโองะเนี่ยพอแกได้พลังจากตัวของหนูเบลเนาะแกสามารถต่อยตึกถล่มลงมาได้เลยนะแกต่อยโรงเรียนตูมเดียวพังไปเลย ทุกคนตกใจทุกคนตกใจเฮ้ยโอ้โหต่อยได้ไงแล้วก็จบไป <laughs> ทั้งที่ผมยังมองว่าเฮ้ยไอการต่อยตึกถล่มได้เนี่ยมันซูเปอร์แมนยังทำยากเลยนะผมว่าเนี่ย <laughs> โองะเองต่อยตึกถล่มได้แต่ว่าโอเคครับผมเนื่องจากว่าละครหรือว่าซีรีส์มังงะเนี่ยก็ยังเป็นซีรีส์มังงะอยู่ครับผมก็เราก็พอทราบได้ครับผมว่าโอเคเราก็หยวนๆในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้เนาะซึ่งนี่ครับผมเป็นปกที่ตัวละครทั้ง3คนครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวส้มคนนี้ครับผมคุโรซากิหรือว่าไอหัวทรงเรเจนต์ตรงนี้ครับผมหรือว่าคุณฮิเมคาวะเนาะทั้งสองคนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของโองะที่ใช้คำว่ามีทรงอิทธิพลในโรงเรียนเอามากๆเลยแล้วก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งใน ทีมของพระเอกครับผมเป็นหนึ่งในคู่หูหรือว่าปาร์ตี้ในลักษณะนี้ครับผมอาจจะมองคล้ายๆตัวของรีบอร์นที่มี บริวารทั้ง10ก็ได้นะอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเฉยๆเนี่ยครับผมทั้ง3คนทั้งแก๊งเนี่ยได้จากที่เป็นศัตรูครับผมก็ได้รวมเข้ามาเป็นมิตรแล้วก็คอยขับไล่คอยต่อสู้โดยที่มีคำว่าศักดิ์ศรีคอยค้ำคออยู่ครับผมโดยที่ทั้ง3คนอย่างเช่นคุณฟูรุอิจิเนี่ยฟูรุอิจิคุงเนี่ยก็จะเป็นคนที่หัวดีครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีพลังทางด้านการต่อสู้สักเท่าไหร่แกจะคอยหลอกทั้งหมดเนี่ยครับผมว่าเกิดเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนี่นะเราต้องไปคอยช่วยโองะนะเพราะว่าไอเด็กโรงเรียนเนี่ยมันมาหยามเราทั้งที่ไอเด็กโรงเรียนนั้นที่ว่านั่นก็คือเหล่าปีศาจทั้งหลายนั่นแหละครับผมซึ่งไอพวกนี้ก็ไปต่อยด้วยนะเฮ้ยโรงเรียนปีศาจแล้วต้องต่อยแล้วนี่แหละครับผมลูกผู้ชายมากเลยครับผมสำหรับ Beelzebub <laughs> อาจารย์เรียวเฮแกก็ได้ทำการ สื่อออกมาถึงลูกผู้ชายได้ค่อนข้างดีนะผมว่า <laughs> ก็ นี่ครับผมเราก็จะได้เห็นค่อนข้างเยอะครับผมสำหรับ Beelzebub เนาะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็อยากให้ท่านผู้ชมไปหาอ่านด้วยนะหลายท่านอาจจะจริงๆต้องยอมรับเลยครับผมว่าผมเนี่ยดอง Beelzebub มาเกือบ2ปีได้เลยมั้งผมเอาซื้อมาเป็นแพ็คนะครับผมเป็นแพ็คที่ยังอยู่ในซีลอยู่ผมวางไว้ที่บ้านใน shelf ไม่ใช่ใน shelf ด้วยอยู่วางไว้เฉยๆนะ2ปีครับผมจนกระทั่งผมใช้เวลาประมาณ3วันครับผม3วันแบบเต็มๆเลยนะในการอ่าน Beelzebub ตั้งแต่เล่มที่1จนถึงเล่มที่28ครับผมแต่จริงๆก่อนหน้านี้ผมอ่านมาก่อนนะ Beelzebub เนี่ยผมเคยอ่านมาสมัยที่ยังเรียนมัธยมอยู่ผมก็ไปซื้อเป็นเศษเป็นเล่มมาอ่านบ้างเช่าบ้างครับผมนู่นนี่นั่นบ้าง ตอนนั้นก็ใช้คำว่าอ่านข้ามๆบ้างอ่านติดตามบ้างแล้วก็ดูจากในช่องของแก๊งการ์ตูนหรือว่าการ์ตูนผมจำได้ว่าน่าจะเป็นแก๊งการ์ตูนเนาะ Beelzebub เนี่ยเพราะว่าการ์ตูนคลับก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปนั่นแหละครับผมก็ได้ดูจากในทางของ Beelzebub จากแก๊งการ์ตูนด้วยครับผมก็เลยทำให้อย่างเนื้อเรื่องเนี่ยผมพอทราบครับผมแต่ว่าในตอนจบผมก็อ่านไปค่อนข้างไกลแล้วนะจนกระทั่งผมอ่านจนถึงตอนจบครับผมผมอ่านตอนรายสัปดาห์ตอนนั้นเนาะสมัยก่อนนู้นเป็นภาษาอังกฤษอ่านรายสัปดาห์ก็โอเคผมได้ทราบว่าตอนจบเป็นอย่างไรตอนนั้นก็โอเคครับผมเพียงแค่ว่างบหรือว่า เงินไม่มีนั่นแหละครับผม <laughs> จะบอกว่ายังไงดีเงินไม่มีนั่นแหละครับผมตรงๆเลยก็คือยังไม่มีตังค์พอที่จะซื้อรวมเล่มได้แน่นอนครับผมทั้งๆที่ก็ได้อ่านไปแล้วแหละก็สุดท้ายก็ผมก็ได้ไปซื้อมารวมเล่มทั้งหมด28เล่มเลยเป็นแพ็คจบซึ่งไอตัวเล่มที่28เนี่ยต้องใช้คำว่า เดี๋ยว ผมหาเล่มที่28ก่อนเพราะว่าเล่มที่28เนี่ยผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะนี้ครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเกิดขึ้นได้มากน้อยสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเล่มที่28เนี่ยคือเป็นเล่มที่ ฉบับจบนั่นเองครับผมเพียงแค่ว่าฉบับจบอย่างที่เราทราบกันครับผมว่าตัวของ Beelzebub เนี่ยแกโดนตัดจบครับผมทำให้ฉบับจบของแกเนี่ยอาจจะยังมีเนื้อหายังไม่ครบเล่มสักเท่าไหร่นั่นเองครับผมเล่มนี้เนาะอาจจะยังมีเนื้อหาไม่ครบเล่มสักเท่าไหร่ครับผมก็เลยทำให้ตัวของ อาจารย์เนี่ยแกได้เขียนแบบเหมือนตอนสั้นหรือว่าอาจจะได้เขียน เนื้อเรื่องขำๆ after story นิดๆหน่อยๆมาด้วยนั่นเองครับผมก็เลยอันนี้ก็ชอบนะผมชอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักๆต่างๆเนาะซึ่งเป็นเนื้อเรื่อง after story ครับผมไปเที่ยวด้วยกันมี พี่สาวของโองะก็มีแฟนแล้วนู่นนี่นั่นครับผมเราก็จะได้เห็นความลับของตัว ฮิลดาจังครับผมโอ้เหมือนจะเป็นการสปอยนิดหน่อยผมขออุบเล่มที่28ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ <laughs> นี่แหละครับผมก็ Beelzebub จริงๆที่ผมอยากที่จะยกตัวของเล่มที่28ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับผมเพราะว่า1เลยก็เดี๋ยวจะมีครับผมหนังสือเล่มจบ1เล่มครับผมที่กำลังจะถูกวางแผงพร้อมกับ box set เนาะนั่นก็คือ Attack on Titan หรือว่าผ่าพิภพไททันนั่นแหละครับผมที่จะถูกวางแผงในประเทศไทยไม่นานครับผมประมาณปลายเดือนนี้ครับผมซึ่งหนึ่งเลยก็คือผมสันนิษฐานว่าเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะว่าอาจารย์ที่วาด Attack on Titan น่ะอาจารย์ฮาจิเมะเนี่ยแกได้มีโอกาสครับผมได้อาจารย์ทางสำนักพิมพ์โคดันฉะเนี่ยแกให้สิทธิอาจารย์แกวาดภาพเสริมหรือว่าวาดเนื้อเรื่องเสริมหลังจากตอนจบได้นิดหน่อยนั่นเองครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูด้วยครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือการโปรโมทของทางวิบูลย์กิจครับผมที่บอกว่าตัวเล่มของเล่มที่34ของ Attack on Titan เนี่ยมีความหนามากๆเลยแล้วก็ใช้คำว่าเป็นปกที่พิเศษด้วยเนาะภาพสวยนู่นนี่นั่นด้วยอันนี้ก็ต้องคอยติดตามด้วยครับผมซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นกรณีเดียวกันกับของ Beelzebub นี่แหละครับผมที่จะทำให้ตัวของ มังงะเนี่ยฉบับรวมเล่มเนี่ยอาจจะมีเนื้อหาเสริมที่อาจารย์แกมีเวลาวาดเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนั่นเองครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง Diary Manga Beelzebub ครั้งนี้เนาะ Beelzebub เด็กพันนรกครับผมซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้เล่มที่28นะครับผมเขาเขียนว่าพ่อกับลูกครับผมโอ้โหเป็นคำที่ผมอ่านเสร็จผมก็กินใจไปพอสมควรเลยนะสำหรับ Beelzebub ผมอ่านไปแล้วทั้งหมด2รอบครับผม Beelzebub ครั้งนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ ThanTalk ด้วยครับผมเราจะคอยอัปเดตสถานการณ์รวมถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านทาง Facebook ครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ